ความทุกข์ ทุกข์ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้ายเรา แต่เกิดมาเพื่อให้เราตื่นรู้ ในโลกนี้ไม่มีใครหนีพ้นความทุกข์ได้ ไม่ว่ารวยหรือจน สูงหรือต่ำ มีอำนาจหรือไร้อำนาจ ทุกชีวิตล้วนมีทุกข์เป็นเพื่อนร่วมทาง แต่สิ่งที่แตกต่างคือ บางคนทุกข์แล้วจม บางคนทุกข์แล้วตื่น ความทุกข์เป็นเหมือนครูผู้เงียบงันแต่เฉียบขาด ท่านไม่พูดด้วยคำ แต่สอนด้วยเหตุการณ์ สอนด้วยน้ำตา สอนด้วยการสูญเสีย และสอนด้วยความไม่สมหวังในชีวิต เมื่อเราถูกความทุกข์เผา เรามักร้องว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่แท้จริงแล้ว ความทุกข์นั้นไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา มันมาเพื่อปลุกเราให้เห็น เห็นความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่แน่นอน และไม่อาจยึดไว้ได้เลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์เป็นสัจธรรมข้อแรกของชีวิต เพราะตราบใดที่เรายังมีตัวตน มีความอยาก มีการเกิด ความทุกข์ก็ย่อมมีอยู่คู่โลก ความทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรู หากเป็นธรรมชาติของสังขาร คือสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายที่มีเกิดก็มีดับ ลองพิจารณาเงียบๆ ร่างกายนี้เมื่อยังหนุ่มแน่น เราอาจหลงคิดว่ามันมั่นคง แต่พอเจ็บไข้เพียงครั้งเดียว เราจึงรู้ว่าความไม่สบายเป็นทุกข์เพียงใด ใจนี้เมื่อได้ในสิ่งที่ชอบ เราดีใจ แต่พอสูญสิ่งนั้นไป เรากลับเศร้า ทุกข์ก็เกิดขึ้นอีก เมื่อเรารักใคร เรากลัวเสียเขาไป ความรักที่ไม่เข้าใจ จึงกลายเป็นความทุกข์ที่ลึกที่สุดของหัวใจ ดังนั้น ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่โลก แต่อยู่ที่ใจของเราซึ่งยึดโลกไว้ไม่ยอมวาง พระพุทธเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งทุกข์ไว้ชัดเจน คือ ตัณหา ความอยาก อยากให้ได้ อยากให้เป็น อยากไม่ให้เป็น อยากไม่ให้เสีย เมื่ออยากได้สิ่งใดแต่ไม่ได้ เราทุกข์ เมื่อได้สิ่งนั้นมาแต่กลัวเสีย เราทุกข์ เมื่อไม่อยากพบสิ่งไม่ชอบ แต่ต้องพบ เราทุกข์ ทุกข์ทั้งหมดเกิดจากการไม่ยอมรับความจริง โลกหมุนไปตามเหตุปัจจัย แต่ใจเราพยายามจะควบคุมโลกให้อยู่ในรูปแบบที่เราชอบ นี่แหละคือจุดเริ่มของความเจ็บปวด ลองคิดดูเถอะ ความสุขที่เกิดจากการได้ในสิ่งที่อยาก มักอยู่ไม่นาน แต่ความทุกข์ที่เกิดจากการไม่ได้สิ่งที่อยาก มันกลับอยู่ได้นานกว่ามาก หลายคนเมื่อทุกข์ ก็มักหาทางหนี หนีด้วยความสนุก หนีด้วยสิ่งเสพติด หนีด้วยงาน หนีด้วยการหลอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร แต่ยิ่งหนี ทุกข์ก็ยิ่งตาม เพราะทุกข์ไม่ใช่เงา มันอยู่ในใจเราเอง หนทางของพระพุทธเจ้าไม่ใช่การหนีทุกข์ แต่คือการรู้ทุกข์อย่างชัดเจน และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีสติ พระองค์ตรัสว่า เมื่อรู้ทุกข์ตามความเป็นจริง ปัญญาจะเกิด และเมื่อปัญญาเกิด ความหลุดพ้นย่อมมี การรู้ทุกข์คือการมองเห็นว่ามันไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่มาสอนให้เราเข้าใจสัจธรรมของชีวิต เมื่อเราเห็นทุกข์ เราจึงเห็นเหตุ เมื่อเห็นเหตุ เราจึงเห็นหนทางดับทุกข์ ทุกข์มีสองแบบ ทุกข์เพราะยึด คือทุกข์ของคนที่หลงคิดว่าทุกสิ่งเป็นของเรา เป็นเรา เช่น ทุกข์เพราะเสียคนรัก ทุกข์เพราะเงินหาย ทุกข์เพราะชื่อเสียงตก ทุกข์เพราะรู้ คือทุกข์ของผู้ตื่นที่เห็นว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เหมือนฝันที่สลาย จึงยอมรับและเรียนรู้จากมัน ทุกข์แบบแรกนำไปสู่ความมืด ทุกข์แบบหลังนำไปสู่ความสว่าง เมื่อเราเริ่มรู้เท่าทันทุกข์ ใจจะค่อยๆเบา เพราะเริ่มเห็นว่าความทุกข์คือเครื่องชี้ทางแห่งปัญญา เหมือนเรือที่ใช้กระแสลมพายุเป็นแรงส่งให้ถึงฝั่ง 6. วิธีเผชิญความทุกข์อย่างมีปัญญา 1. ยอมรับ ยอมรับว่าเรากำลังทุกข์ อย่าหลอกตัวเอง การยอมรับคือจุดเริ่มของการเยียวยา 2. รู้สึกตัว ทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ ให้รู้เท่าทันความรู้สึก ไม่ผลัก ไม่ดัน ไม่ตัดสิน 3. เห็นเหตุ พิจารณาว่าทุกข์นี้เกิดจากอะไร จากความอยากหรือการยึดสิ่งใดไว้หรือไม่ 4. เรียนรู้ ทุกๆอย่างสอนบางอย่างเสมอ ถ้าเรามีสติพอจะฟังเสียงของมัน 5. ปล่อยวาง เมื่อเข้าใจแล้ว ให้ปล่อย ให้เป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ฝืน ไม่บังคับ เมื่อทำได้เช่นนี้ ความทุกข์จะค่อยๆ แปลงเป็นครูผู้พาเราเดินไปสู่ปัญญา และใจจะเริ่มเห็นความสงบที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใดภายนอกเลย ความทุกข์มักมาในรูปของการสูญเสีย สิ่งที่เรารักเปลี่ยนไป คนที่เราผูกพันจากเราไป ชีวิตที่เราคิดว่าจะมั่นคง กลับไม่เป็นดังนั้น แต่จงรู้ไว้ว่า ไม่มีการสูญเสียใดที่ไม่ให้บทเรียน ความทุกข์คือสัญญาณของการเติบโต เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องแตกเปลือกก่อนงอกขึ้นเป็นต้นไม้ หากไม่มีทุกข์ เราคงไม่มีวันเข้าใจความสุข หากไม่มีน้ำตา เราคงไม่รู้ค่าของรอยยิ้ม ดังนั้น จงขอบคุณความทุกข์เถอะ เพราะมันคือผู้เปิดประตูให้เราเห็นความจริงแท้ของชีวิต ในทุกช่วงของชีวิต ความทุกข์จะมาเยือนเราเรื่อยๆ บางครั้งมาเบาๆ เป็นความผิดหวังเล็กน้อย บางครั้งมาหนัก เป็นการสูญเสียที่เกือบทำให้เราล้ม แต่ไม่ว่าอย่างไร อย่าเกลียดมัน เพราะถ้าเราเกลียด เราจะทุกข์ซ้ำซ้อน เพียงแค่ปล่อยให้ทุกข์ทำหน้าที่ของมัน คือสอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วค่อยๆ วางมันลงด้วยความเข้าใจ อย่ารีบหนีจากความทุกข์ แต่จงค่อยๆ เดินผ่านมันไป ด้วยแสงแห่งสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนทางดับทุกข์ไว้แล้ว ในอริยสัจสี่ คือ 1. ทุกข์ การรู้ว่ามีความทุกข์ 2. สมุทัย เห็นเหตุแห่งทุกข์ 3. นิโรธ เห็นความดับของทุกข์ 4. มรรค ทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ ทางนั้นคือมรรคมีองค์แปด ความเห็นชอบ ความคิดชอบ วาจาชอบ การงานชอบ ความเพียรชอบ สติชอบ สมาธิชอบ เมื่อปัญญาเกิด ความหลงยึดดับ เมื่อความยึดดับ ความทุกข์ก็ดับ นั่นคือความหลุดพ้นแท้จริง ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหาอีกต่อไป แต่เพราะใจไม่ยึดปัญหาอีกแล้ว ชีวิตของเราไม่มีใครได้ทุกอย่างที่ต้องการ และไม่มีใครเสียทุกอย่างที่รักไปตลอดกาล ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย ผู้ที่เข้าใจความทุกข์ คือผู้ที่เริ่มเข้าใจธรรม เพราะธรรมะไม่ได้อยู่บนภูเขา ไม่ได้อยู่ในวัด แต่มันอยู่ในหัวใจที่กำลังทุกข์ และกล้าที่จะมองมันอย่างมีสติ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกข์โดยไม่หนี ไม่โกรธ ไม่กลัว เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้ว ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่เป็นประตูสู่ความพ้นทุกข์ เมื่อเข้าใจความทุกข์ เราจะไม่ต้องหนีมันอีกต่อไป เมื่อวางได้แม้เพียงนิดเดียว ใจจะเริ่มเป็นอิสระ และในอิสระนั้นเอง คือสุขที่แท้จริง